เราก็จะเติม Radiesse นะฮะนี่ฮะเป็นเส้นบางๆนะครับ เติมทั่วๆนะฮะ คือตัวนี้มันเป็นแคลเซียมโมเลกุลเล็กฮะหมามาผสมอยู่ในเจล ทีนี้เนี่ยยาตัวนี้เขาก็หน้าที่หลักๆเขาก็ใส่เข้าไปในผิวเขาก็จะกระตุ้นการ สร้างคอลลาเจนในผิวฮะ
ไปยาชาจะหมดแล้วมั้ง
ไม่หมดนะฮะ ชามากครับหมามาเพราะยังไงเดี๋ยวเราฉีดยาชาช่วยอยู่แล้วฮะตอนนี้หมอกำลังจะใช้ Radiesse นะครับเป็น Radiesse Classic นะครับก็ตัวนี้จะเป็น แคลเซียมไฮดรอกซิลอะพาไทต์นะครับที่อยู่ใน ซี เอ็ม ซี Gel เนี่ยซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่าได้ ยู เอส เอฟ ดี เอ เรื่องของการเติมเต็มตรงบริเวณหลังมือได้นะครับ ฉะนั้นวิธีการก็คือก็ไม่มีอะไรครับเราก็แค่ใส่ตัว Radiesse เนี่ย ในความเข้มข้นที่เหมาะสมนะครับแล้วก็เติมเข้าไปใต้ชั้นผิวหนังนะครับซึ่งชั้นตรงนี้เราเรียกว่าเป็น superficial lamina นะครับก็ จะอยู่ใต้ผิวหนังเหนือต่อเส้นเลือดนะครับว่าตรงนี้เวลาเราฉีดเข้าไปเนี่ยเส้นเลือดจะไม่แตกนะครับถ้าลึกไปกว่านั้นก็ ถือว่าผิดผิดชั้น แล้วก็เราก็จะเติม Radiesse นะฮะนี่ฮะเป็นเส้นบางๆนะครับ เติมทั่วๆนะฮะ เอาจริงๆง่ายนะตำแหน่งนี้เพราะว่า เป็นชั้นที่ ไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนครับบนหน้าเนี่ยมี curve บนหน้าอยู่หลายจุดนะฮะ มีทั้งเรื่องของเส้นประสาทที่เราต้องหลบหลีกนะฮะแต่บนบนมือเนี่ยไม่ได้มีส่วนที่อันตรายอะไรนะครับก็แค่ให้มั่นใจว่าถูก layer นะครับแล้วก็ปริมาณยาเหมาะสม งั้นถ้าเกิดจะดูนะครับว่าเราอยู่ในชั้นที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับดูง่ายๆนะครับ ใส่เข้าไปในชั้นผิวนี้แล้วนะครับยกเข็มขึ้นมาต้องเห็นเป็นลำเข็ม หมายความว่าเราใส่เข้าไปใต้ผิวหนังจริงๆนะครับชั้นนี้เป็นชั้นที่ไม่มีเส้นเลือด ครับเนี่ย นี่คือจุดที่หมอเติมไปแล้วนะฮะในผิวคนไข้นะฮะเห็นไหมตรงหลังมือเห็นวงนี้ไหมฮะ เนี่ยก็เนียนเป็นแผ่นเลยสังเกตเห็นไหมฮะเนี่ยเรียบ นะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวหมอลุยต่อ
Goodbye. Once I wouldn't say it, would I? Once you wouldn't. Well, bye.